พอหนูสอบเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นลูก
พอวันที่ 9 นะคะ หนูยังไม่ทราบข่าวว่าเขาประกาศ แต่ทางน้าหนูเขาได้เข้าไปเช็คข่าวก่อน แล้วเขาก็ส่งมาให้ว่าหนูสอบติดที่ 1 ค่ะ
กี่วันลูกเราถึงรู้ว่ามันหายไป
3 วันค่ะ คือเรารู้วันที่ 12 ตอนบ่าย 3 โมง มีเจ้าหน้าที่โทรบอกว่าให้หนูเข้าไปเช็คหน้าเพจว่ามีการประกาศรายชื่อใหม่ พอเข้าไปเช็คก็คือผลปรากฏว่ารายชื่อหายค่ะ
ทำไมถึงจะสอบเป็นพนักงานราชการฮะลองอธิบายให้ผมฟังสัก
เพราะหนูเรียนสายครูมานะคะ สิ่งที่ตั้งไว้ก็คือเราจะต้องสอบบรรจุให้ได้
ไปสอบนี่คือเราสอบที่ไหน
ที่สระแก้วเลยค่ะ
วันนั้นข้อสอบหนูคิดว่าหนูทำได้ไหมลูก
หนูคิดว่าหนูทำได้ค่ะ
พอหนูสอบเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นลูก
พอวันที่ 9 นะคะ หนูยังไม่ทราบข่าวว่าเขาประกาศ แต่ทางน้าหนูเขาได้เข้าไปเช็คข่าวก่อน แล้วเขาก็ส่งมาให้ว่าหนูสอบติดที่ 1 ค่ะ คือหนูตั้งใจอ่านหนังสือมากหลังจากที่หนูสอบบรรจุมาแล้ว 2 ครั้ง หลังจากนั้นหนูก็พยายามมาก เพราะว่าหนูก็ได้เริ่มรู้แล้วว่ามีแนวข้อสอบแบบไหนอะไรยังไงค่ะ หนูก็ตั้งใจ แล้วสิ่งที่หนูหวังคือหนูอยากกลับไปดูยายที่บ้านนะคะ เพราะตอนนี้ยายป่วย
พอไปสอบเสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นพอประกาศมา กี่วันลูกเราถึงรู้ว่ามันหายไป
3 วันค่ะ คือเรารู้วันที่ 12 ตอนบ่าย 3 โมง มีเจ้าหน้าที่โทรบอกว่าให้หนูเข้าไปเช็คหน้าเพจว่ามีการประกาศรายชื่อใหม่ พอเข้าไปเช็คก็คือผลปรากฏว่ารายชื่อหายค่ะ
อันบน9กันยานะครับมีการประกาศออกมานางสาวเบญญาภาข้างล่างประกาศใหม่ครับ12กันยาเป็นนางสาวปิยะจุดๆหนูได้มีการย้อนกลับไปถามทางเขาไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ทางเพื่อนร่วมงานที่โรงเรียนนะคะได้โทรไปถามว่าทำไมชื่อน้องผมหายทางที่สพมนะคะเขาก็ได้ตอบมาว่าคือมีคนไปเรียกร้องเรื่องข้อสอบที่ว่าผิดเขาก็เลยได้ตรวจเช็คใหม่พอตรวจเช็คใหม่แล้วเพื่อนร่วมงานที่โรงเรียนเขาก็ยังถามอีกแค่ตรวจผิดไม่กี่ข้อแต่ชื่อน้องผมหายไปเลยเหรอ
พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นบอกว่าพอเรื่องมันเปิดขึ้นมาเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่ามีคนนู้นคนนี้โทรมา
ค่ะ
อย่างเช่นอะไรยังไงบ้างครับ
ในตอนเช้าอีกวันหนึ่งที่หนูได้โพสต์ไปแล้ว แล้วทางสพม.เขาได้โทรมาขอแจ้งให้หนูได้ลบโพสต์อะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันว่าจะหาวิธีการแก้ปัญหาทางไหนอย่างไรอะค่ะ
ตามนี้นะครับแล้วเรื่องนี้น้องลบไหม
ยังไม่ลบค่ะ เพราะหนูลบหนูกลัวลบไปแล้วเรื่องจะเงียบ
ครูเบนเนี่ยเขาไม่ยอมรับเงื่อนไขที่มีความพยายามเสนอเอาความยุติธรรมคืนมาเข้าใจนะว่าทางนู้นก็อยากจะจบแต่การจบแบบนี้มันถูกต้องเหรอ เหมือนกับไปเอาตำแหน่งคนอื่นมาให้น้องเขาอะแล้วถ้าน้องเขารับไปก็เหมือนเขาไปเอาตำแหน่งคนอื่นมาอีก
เหตุการณ์ตอนนี้เห็นบอกว่าเขามีการจะให้น้องเองเนี่ยชดเชยโดยการที่ให้น้องเนี่ยไปเป็นครูตราจ้างยังไงฮะตรงนี้
ก็คือวันศุกร์ที่ 13นะคะทางผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระแก้วนะคะท่านก็เข้าไปพร้อมกับผู้อำนวยการโรงเรียนในเขตพื้นที่นะคะซึ่งเป็นผอ.เก่าที่โรงเรียนก็ให้ไปช่วยเกลี้ยกล่อมหลานบอกว่าท่านจะให้เป็นครูอัตราจ้างเงินเดือน 15,800 แล้วก็สัญญาจ้างก็ปกติเลย 6 เดือนต่อครั้งหนึ่งแต่ว่าไอ้เงินเนี่ยน่าจะใช้เงินโรงเรียนจ้างค่ะ และให้น้องมาในวันจันทร์ก็คือวันนี้มาทำงานเลยเราก็เอ๊ะเราก็ค่ะไว้ก่อนแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวให้น้องตัดสินใจ
ทีเนี้ยเขายื่นข้อเสนออะไรมาบ้างฮะตอนนี้ณวันนี้ฮะ
จากการที่เขาเข้าไปเยียวยาเขาจะให้น้องเนี่ยกลับมาทำงานใกล้บ้านก็คือเป็นตำแหน่งเดิมอะที่น้องทำงานอยู่ก็คือครูอัตราจ้างแต่ว่ามาใกล้บ้านก็คือโรงเรียนที่น้องจบมาแล้วทางผู้อำนวยการก็ให้คำมั่นว่าจะดูแลน้องจะต่อสัญญาให้จะหาเงินมาจ้างน้อง
จะแก้ปัญหายังไงดีครับท่านครับตอนนี้
ขณะนี้นะครับเราได้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยมี นิติกรนะครับลงไปตรวจสอบตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์วันจันทร์วันนี้ก็ดำเนินการตรวจสอบอยู่แต่ว่าภายในอาทิตย์นี้น่าจะเสร็จสิ้นโดยหลักข้อเท็จจริงนะครับเราที่นำเรียนว่าเราจะมาดูว่า กระดาษคำตอบของน้องที่ทำไปแล้วนะครับแล้วมาตรวจสอบกับข้อสอบกับฉบับที่เฉลยใหม่ถูกต้องนี้น้องได้คะแนนเท่าไหร่
คือณวันนี้
ครับ
เป็นอันว่าคือน้องเบญญาภาเนี่ยณวันนี้น้องสอบไม่ผ่านใช่ไหมหรือสอบผ่าน
เมื่อเราตรวจกระดาษคำตอบใหม่เนี่ยแล้วเรามาประมวลผลใหม่แล้วก็เราจะมาประกาศใหม่เราเพิ่งรู้ว่าน้องเบญญาภาเนี่ยเขามีคะแนนไม่ผ่านตั้งแต่ครั้งแรกแล้วหลังจากที่เรามาตรวจสอบข้อสอบแล้วก็เฉลยแล้วเนี่ยนะครับมันมีความผิดพลาดคณะกรรมการก็เลยได้เสนอผมลงความเห็นว่าควรที่จะมีการตรวจกระดาษคำตอบใหม่อีกครั้งหนึ่งน้องเบญญาภาเนี่ยคือลำดับที่เขาเข้าสอบเนี่ยเขาลำดับอยู่ก่อนน้องปิยะตัวเนี้ยมันอยู่ลำดับติดกันแต่เจ้าหน้าที่เขาเนี่ยไปดูในส่วนของผู้ที่ผ่านการ
ที่เขาติดกัน
สอบเนี่ยนะครับในระดับที่1เนี่ยผิดพลาดคลาดเคลื่อนไป
น้องสมัครวันที่
ในลำดับตัวนี้คนหนึ่ง
21 ปิยะเขา
ใช่ค่ะ
เขาถึงได้หยิบเอาคนนั้นเนี่ยมาทำประกาศในการที่จะต้องประกาศรายชื่อ
สมัครวันที่ 20 เลขเลยติดกัน เลขลำดับที่ติดกันลำดับสมัครนะ
ผู้ที่ผ่านการสอบในระดับที่1ในคนแรก
จะรับผิดชอบไงกับชีวิตน้องเบนครับ
ในเบื้องต้นก็เลยได้ฝากกับทางโรงเรียนว่าถ้าโรงเรียนมีตำแหน่งอัตราจ้างที่ว่างนั่นหมายถึงว่าใช้เงินนอกงบประมาณเงินบริจาคจะสามารถที่จะเอามาดำเนินการในการจ้างน้องในเบื้องต้นก่อนตรงนี้ได้แต่ในส่วนของโรงเรียนเนี่ยก็คือเป็นโรงเรียนที่มีความเป็นเลิศในด้านของวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว
ท่านประยงครับท่านรองเลขาท่านจะพูดด้วยหน่อยนะฮะเชิญครับท่านรองเลขาเชิญครับ
ครับ ครับ
ขอประโยง
ครับ
ตอบให้ตรงคำถามไม่ต้องอธิบายขยายความยาว
ในประเด็นตรงนี้นะครับก็ อย่างที่พูดถึงก็คือ มีในส่วนของทุกโรงเรียนอยู่นะครับที่เขาได้มีการนะครับ ระดมทุน นะครับได้บริจาคเงิน
พอแล้ว
นะครับเพื่อที่จะได้มาพัฒนาในตรงนี้ก็มี
เรื่องระดมทุนนะพอแล้ว นะ
นะครับก็จะขออนุญาตนำเรียนตรงนี้ครับ
โอเค
ตอนนี้อยู่ในสายกับทางปปช.จังหวัดสระแก้วนะครับตอนนี้ปปช.เองเนี่ยได้มีการดำเนินการไปถึงไหนแล้วบ้างครับ
ตอนนี้เราตรวจสอบแบบทดสอบแล้วก็กระดาษคำตอบของผู้ที่สอบได้จำนวน 11 ท่านนะครับแต่ในกระบวนการตรวจสอบเนี่ยนะครับทางปปช.ก็ต้องตรวจสอบทั้ง 98 คนได้มีการตรวจสอบข้อสอบถูกต้องทุกคนหรือไม่นะครับเนื่องจากว่าในข้อที่จริงในเรื่องนี้นะครับมันมีการประกาศครั้งที่2มีจำนวนผู้สอบผ่านเพิ่มขึ้นนะครับ
อยากได้วงจรปิดนะครับท่านผอ.ปปช.สระแก้วท่านอายัดมาก่อนได้ไหม
เราก็ได้ให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับปปช.ได้ดูกล้องวงจรปิดนะครับปรากฏว่าทางห้องเก็บเอกสารไม่มีกล้องวงจรปิดตามที่ทางปปช.ต้องการอยู่ไม่มีนะครับ
น้องเบนบอกเลยบอกว่าวันนี้น้องยอมรับได้หมด ขอแค่ข้อเท็จจริง
ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่
แต่ขอให้ชัดเจนเพราะตอนนี้มันมีเงื่อนงำมันทำให้น้องเนี่ยติดใจเพราะยังไม่มีอะไรมาโชว์ให้น้องเห็นเลยว่าเขาผิดพลาดตรงไหนและเขาไม่ได้จริงหรือเปล่า
ใช่ถูกต้องค่ะ
นี่คือสิ่งที่ครอบครัวเขาเองเนี่ยต้องการ